เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ถ้าหวังเรื่องโชคลาภ ลาภลอยต่างๆ คงผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะเงินทองส่วนใหญ่คุณจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ เรื่องของการงานไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล เพราะงานต่างๆ คุณสามารถจัดการได้เป็นปกติ การติดต่อประสานงานราบรื่นไร้ปัญหา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเรื่องจุกจิกกวนใจ คุณและคนรักบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้บั่นทอนความรักของคุณให้ลดน้อยลง ส่วนคนโสดเวลาที่เหมาะสมมาถึงแล้ว คุณกำลังจะได้เจอคนที่คุณถูกใจมากๆ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์ตอนนี้มีเงินก้อนใหญ่ มีโชคลาภเข้ามาหล่นทับ คุณจะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ และได้รับค่าตอบแทนจากการทำงานที่ดีมากๆ เรื่องของการงาน การงานของคุณใครรอคอยอะไรอยู่ในตอนนี้ในการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น หรือเงินเดือนปรับเพิ่มมากขึ้น คุณจะได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักอยากจะสร้างฐานะครอบครัวให้ดีขึ้น คุณและคนรักขยันทำมาหากิน ส่วนคนโสดความรักครั้งใหม่กำลังจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินของคุณสบายๆชิลๆไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วง เรื่องของการงาน การงานของคุณได้รับมอบหมายให้จัดการงานออกมาดี แต่ต้องใช้ความรู้และความสามารถและความพยายามมากมายเสียเหลือเกินในตอนนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักชีวิตรักยังคงดำเนินต่อไป เพียงแค่คุณมีเรื่องจุกจิกกวนใจก็เท่านั้น ส่วนคนโสดมีแววว่าจะได้เจอคนที่ถูกใจ และยังไม่ใช่เวลาที่คุณคบหาดูใจในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน คนเกิดวันพุธมีรายได้สะพัดเหลือเกิน คนเกิดวันพุธช่วงนี้มีเงินเข้ามาอย่างมากมาย เรื่องของการงาน การงานของคุณตอนนี้ที่ทำอยู่เกิดปัญหาติดขัดอะไรบางอย่าง ประสบการณ์ก็ไม่ค่อยจะราบรื่น จึงต้องเสียเวลามากในการทำงานพอสมควร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ค่อยเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันมากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์เริ่มห่างเหินกันทีละนิดทีละนิดแล้ว ส่วนคนโสดไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมของคุณ ต้องรอไปก่อนยังไม่มีใครเข้ามาเลยในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน คนเกิดวันพฤหัสบดีตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานออฟฟิศทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายหรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่มีรายได้หลั่งไหลเข้ามามากมายเลยทีเดียว เรื่องของการงาน การงานของคุณจะต้องทำงานหลายอย่างมาพร้อมๆกัน ถึงแม้คุณจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหนขอให้คุณอดทนไว้ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักช่วงนี้มีเรื่องราวมากระทบจิต มากระทบกระทั่งจิตใจกันบ้าง แต่ความสัมพันธ์ของคุณยังไม่มีอะไรที่จะน่าเป็นห่วง ส่วนคนโสด ถ้าใครเข้ามาในตอนนี้อย่าเพิ่งทุ่มเทใจให้เกินร้อย เพราะมีโอกาสที่จะกินแห้วอย่างแน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันศุกร์ยังมีเงินหมุนเวียนคล่องตัวดี แถมคุณยังสามารถบริหารจัดการรายจ่ายได้ดีมากๆดีมากๆอีกด้วย เรื่องของการงานช่วงนี้ผู้ใหญ่หรือเจ้านายจะรักและเอ็นดูคุณเป็นพิเศษอาจจะมอบหมายงานสำคัญบางอย่างให้คุณรับผิดชอบ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีความสุขมากเรื่อยๆ เพราะคุณและคนรักต่างคนต่างมีความผูกพันกันมาก ความสัมพันธ์เป็นไปได้ดี ส่วนคนโสดตอนนี้เลิกเหวี่ยงคนรักสักที เพราะก่อนหน้านี้จะมีใครเข้ามาก็ไม่ถูกตาต้องใจคุณเอาซะเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์มีแววว่าจะสุขสมหวังในเรื่องของการเงิน เพราะจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามามากมาย เรื่องของการงาน ตอนนี้งานเยอะงานแยะเต็มไปหมดทำให้คุณต้องปวดหัวกันเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบางครั้งมีเรื่องขัดใจกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ส่วนคนโสดตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ